สกิโตของป่นเลยทำไมเราต้องเลือกการด้วยอะ่ะมาดูกันว่าใครจะกินด้วยความเร็วแบบไหนปกติชอโอ้สนฉันได้กินแบบเร็วแ,และมีท่านเดท่านั้นที่กินได้แบบเร็ว,รวก็คือกินไม่ยุดส่งจังเลยและฉันไม่ต้องรีบไปไหนส่วนฉันคิดว่ามีอะไรน่าสนใจแล้วมีสกิโต้ด้วยการแบ่งสีมันยิน่งส่มากขึ้น แบบนี้แหละมีหลอดด้วยตอนนี้ก็มาโดดทีละแถวกันโอ้อร่อยจังเลยและตอนนี้เดินเขาฉันก็เปลี่ยนสีด้วยดูสิสีเหลือง <c oughs> ต่อไปก็สีเขียว <c oughs> โอ้ดูสิสงจดง <c oughs> และยังมีอีกสามสีรอฉันอยู่ ใช่ฉันกินรสมันสนุกมากแล้วสนุกและสวยด้วยพ <c ười> อ,อกินแล้วกว่าหลายสีแบบนี้ <Hey. S 1> ที่หน้ารอแล้วอยู่ลากินได้แล้วและฉันจะย้อนขนมให้ตายมันไม่ได้ผลนะ <h ats> ฉันต้องลองฝึกดูไมยอย่อรฉันทำไม่ได้งานฉันช่วยนะอาปากกว้างๆแล้วฉันจะย้นขนม,มเข้าไปเป็นไอเดียที่ดีมากรับนะจะรีบไปไหนกัน เมื่อชัามีเวลาพอาดเพลิงกับรสชาติของขนมทิละเม็ดโอ้ใช่นี่นะลูก,กว่าของเราหมดแล้วเราไม่มีอะไรเหลือให้กินแล้วแต่ฉันมีความคิดนะใช่แล้วออสการปัสเาอบรุษเขาน่าใจขนมกับเราบีหลอดด้วยนี่มันสนุกมากจริงๆได้กินเพิ่ม่ะ ฮ้ย <Hey, S 2> <laughs> จริงด้วย <laughs> ไม่ใช่แค่เธอนะฉันก็มาปฏิษษเสธขนมพิ่อเหมือนกันอ่อชานี่มันดีม,มากมากกันเลยพวกเธอทำอะไรกันทำเมอลูกกว่าต่อหน้าต่อตาฉันนีไ่ไงอ้อไม่ทันแล้วเรากินหมดแล้ว <laughs> จริงเหรอพวกตักกะเอ้ย โอ้ยย oh yeah, นเทลล่าใครๆก็ชอบกินครั้งนี้ฉันจะได้ชาส่วนฉันได้เร็วสำหรับฉันความระวังกันก็โอเคนะ <Okay. S 2> งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าอาา่าฮะทีน่าเริ่มแล้วของต้องใช้เวลานานเลยเอาล่ะได้เวลากินนเทลล่าแล้ว uh โอ้ให้ตายเขาแพ็ค่าทำไมกัน เขาจะเปิดยังไงอะนิ้วขวดตัวเลอกที่ดีที่สุดแต่สิ่งที่ดีก็คือไม่ใช่นิ้วของฉัน mm. เพราะงั้นเนื้อฉันจะไม่สกับปรเลย mm. ทีน่าช่วยหน่อยนะ mm. แล้วก็ขอบคุณมากตอนนี้กินต่อได้ mm. ต่อไปก็ตาฉัน <laughs> แต่วิธีที่สะดวกที่สุดในการกินพลาก็คือกินด้วยนิ้วของเธออโอ้ mm. oh, ใช่ mm. มันดีมากมาก ใช้บนนิ้วมันน้อยเกินไปอะ่ะทำไมไม่ใช้ทั้งมือไปเลยแถมยังเราก็นอีกด้วยและในความเป็นจริงเรามีสองมือใช่ดูยเหมือนว่าฉันคนพบวิธีกินทัลที่เร็วที่สุดได้แล้ว,วฉันก็อยากลองให้เร็วที่สุดละใช่ฉันเข้าใจทันเลยเฮ้ยน่าเคกขี้แยงอ่ะ ออสการ์น่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะมีอะไรผิเ <No. S 1> ติงติงอั้นเหรอ <Hey. S 1> ตอจาจะเคอร์ชกินเสร็จแล้วงั้นก็ตาฉันเริ่มกิน mm hmm. นี่ออสการ์นายมีช้อนไหมอ่ะ <Yes. S 1> ฉันมีมือฉันถามนายทำไมเนี่ย mm hmm. จริงด้วยฉันรู้วิธีกินทลา่าโดยไม่ทัาา้งมือสโปรกแล้วเราแค่ต้องเทมันเข้าปากโดยตรง mm hmm. ได้แล้วนี่มัาอร่อยจริงๆ จะมาที่เราไม่หลออขวดใหญ่ด้วยแล้วมันก็เยอะมากๆฉันก็อยากได้นูเทลลาเพิ่มอ่ใช่แล้วฉันมีุปรแกรมพิเศษที่สามารถช่วยฉันนำขนจูลี่เข้ามาในปากของฉันได้ <c oughs> มันได้ผลแปลกจังเลยนะจูล่าหายไปไหนอ่ะแล้วนี่เกิบว่างเปล่าแล้วด้วยฉันกินไปดเดียวเอง <c oughs> อสกร์เป็นไายใช่ไหมเ <c oughs> ปล่านะเธอพูดเรื่องอะไรอ่ะ แปดซองฉันงงหรือเปล่าเนี่ยเอาลเรามาลองอีกครั้งนึงโอ้ฉันเริ่มอิ่มแล้วไม่มีอะไรอีกแล้วออสก้ร์นทำได้ยังไงฉันเห็นนะ้ว่ามีช็อกโกแลตอยู่บนหน้านายด้วยโอเคถ้าอย่างนั้นมาดูกันว่านานยะชอบช็อกโกแลตรสเผแค่ไหนสหล้ไปเลยโอ้โดน,นทล่าอีกแล้วฉันไม่ปฏิเสธอยู่แล้วอ้อร่อย ทำไมเพลิจังอ่ะโอชัยเดีวยวไปร้านมางเพลินกิเลยอ่ะนายจะได้หรือต้องมาช็อปคนอื่นต้องเจออะไรฮะเป็นไงโอเคก็ได้เพราะสงสารนะคราวนฉันจะช่วยดีนะที่ฉันมีนมมาด้วยนะกินเลยโอชัยมีขึ้นเยอะเลยจูลี่ขอบคุณสำหรับนมนะและแน่นอนสำหรับเนเธอ่์ด้วย ทิน่ายังไม่เสร็จอีกเหรอหยุดมองเราได้แล้วนะเร็วๆที่ต้องจัดการโนเล่าให้เสร็จฉันเห็นด้วยฉันไม่อยากรอแล้วเราเข้าขอบคุณนะฉันไม่ไหวแล้วจะทำให้เราคนนี้ได้ไหมเนี่ยแบบนี้เลยเห็นไหมเป็นยังไงกินได้ฉันทำเรากว่านี้ไม่ อเอาล่ะได้เวลาล้องนุนเทลล่าแล้วฉันต้องรออีกนานแค่ไหนโอ้ยตูนออสการ์ที่ไม่ได้รอเลยอะแล้วทำไมต้องนั่งรอด้วยไปกันเถอะอร่อยจังทีน่ะทีงกินอีกเหรอ นี่เราเข้าเธอยังอยู่นี่อีกอะอ๋อนี่มันผ่านมานานหลายปีแล้วนะโอ้ไม่มีประโยชน์เลยที่เราไอ่ะตีมือหน่อย <c oughs> โอ้อเหพวกเธอฉันดีใจจังเลยที่ได้เจอเราก็ดีใจ <c oughs> โอ้โไอศครีม มัมีใครปฏิเสธแน่นอน,นของการเด้ฮะทีนี้ฉันได้ปกติโอเคฉันจะกลืนมันอย่างรวดเร็วเอาไม่นะฉันต้องไอส์ครีมอย่างช้าๆแล้วก็นานด้วยเฮ้อแต่โชคไม่ดีตอนนี้ฉันจะได้กินไอศ์ครีมอย่างรวดเร็วใหตายเถอะเออจูลี่เราเข้าเธออยากกินไอศกครีมเหมือนกันนะ เอ๊ะแล้วช้อนฉันไม่อยากรอแล้วตอนนี้ช้อนเป็นของฉันมันช่วยให้ฉันกินไอศกรีมได้เร็วๆดูสิมันดูเหมือนไอติมแท่งเลยอ่ะแลที่สุดฉันได้กินมันอ๋มันดูน่าอร่อยมากเออแต่ทำไมันถึงตัวสั่นนะทุกอย่างปกติดีแค่รู้สึกหนาวนิดหน่อยฮะออสการ์ เขาถูกแช่แข็งทำยังไงดีฉันมีไอเดียฉันมีที่เผา hmm. อ๋อฉันต้องการได้ปลผมเดือนเร็วข้าวหล่นลายอีกนิดเดียว oh. อขอบคุณมากนะส่วนเธออยากเผาฉันนด้ไง oh. จูลี่รีบกินของเธอดีก,กว่า oh. ต้องใช้เวลาอีกนานเลยเร oh. ็วข้าวกินได้แล้วที่นะนฉันก็สามารถมีความสุขกับมันได้เหมือนกัน ฉันจะทำไอศครีมคนแบบเดิมๆให้ตัวเองและเพื่อที่ทำมันแค่ตักไอศครีมเป็นลูกแล้วก็วางในโคนวาฟเฟลโอ้น่ารักจริงดูนี่สกอร์ซเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตฉันเลยออสการ์อย่าแม้แต่จะฝันนะท่านายแต่ต้องมันจะสับนายตอนนี้อาสิ่งหนึ่งฉันจะยิ่งใหญ่ขึ้นฮั oh. ลโหลตอนนี้ก็กินได้แล้ว โอ้ใช่กินทั้งนี้ด้วยโอ้นักกินจริงๆอะไอร่อยจังเลยอ๋อมันกลันจะล้อมแลว้วไม่นะ <c oughs> เป็นไงล่ะน่าจะแบให้ฉันบ้างฮะฮะทิ้งนะให้ได้เห็นหน้าตัวเองนะ <c oughs> แต่มันมีไอติมอยู่ตลกมั้ง <c oughs> ไม่ตลกเลยนะ <Hey. S 1> จูลี่แล้วเธอ <c oughs> อเอาไอศครีมของฉันละลายหมดแล้วและวิธีที่ดีที่สุดในการกินมันก็คือ,อ,อ,อต้องดื่มยนะอย่า,าเนอะเดี๋ยวมันจะหอบจะยองมากเมื่ออะไรกันเนี่ยทำไมละ่ะนี่คือไอศครีมของฉันฉันจะกินแบบที่ฉันต้องการ และฉันก็ชอบมันฮัตจูลี่ต่อไปเธอเรียกเธอว่าสมาร์เลยเป่ายิิงชูบฉันชนนะงั้นมาดูกันเลยมันคืออะไรนะโอ้จูลี่ได้ค้กแล้วนิกล่ะนิกก็ได้เค้กเหมือนกันตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าใครได้ขนจริงกับช็อกโกแลตฉันเล่นกันนะงั้นก็มาเปิดกันโอ้ทำไมผลมี้ได้อะงั้นลองใช้ฟันดูเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะขอฉันกับช็อกโกแลต เจ๋งอะฉันได้ช็อกแลตของนายก็ได้ของจริงหวังว่าของฉันจะได้ช็อกแลตเหมือนกันไม่ฉันได้ของจริงๆอะงั้นเปิดฝาแล้วก็ดื่มอืมโอจูลี่ฉันขอโทษแค่ว่ามีแกสนะ๊สเนอะมันแค่เหียบนพักถอายอะไรนะเดนได้ช่างเถอะนิคฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรมาดื่มของให้หมดดีก,กว่า ยังไงฉันก็ชอบมันม,กมากๆอ,อร่อยจังฮัลโลนีกน่าจะเต็ไมไปด้วยช็อกโกแลตทำไมกินได้สบปกขนาดนี้ได้ไงอะไรอ่ะก็จริงิฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตถ้งงางั้นฉันจะกินให้หมดฉันไม่อยากเสียช็อกโกแลตเสียิเแม้แต่หยดเดียวโอ้แต่เอามาจากจมูกไม่ได้งั้นฉันเดีมก็ได้แล้วกันอ,อร่อยจังฉันเดี่มช็อกโกแลตจนหมดแล้วนิกทำไมนายมึนมนจังเลย ข้าอิจฉาชิา้นสินน้ที่ได้าาค้กจันชะ็อกโกแลตนี่ยน่าขวดยเป็นช็อกโกแลตเลยมันน่ากินสุดๆฉันสามารถกินช็อกโกแลตได้ตลอดชีวิตฮึออร่อยจังนายต้องการอะไรนีินายดูน่ารักน่าสงสารนี่นะนายต้องการช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอไม่มีทางหรอกอร่อยจังอืมรีบดื่มคอร่างแม่ได้แล้วละ่ะเอางี้ได้ฉันจะดื่มเดี๋ยวนี้มันเหลือแค่นิดเดียวเองจูเลียเธออยากลองค้กวของฉันงั้นเหรอ ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะมีอะไรอยู่ในนี้ด้วยว <What? S 1> อะไรมันคืออะไรเหรอมัม่มเห็นเลยเลยดูดีๆสิอ๋นิกจะทำอะไรลงไปเนี่ยถ้าเธอเชื่อสนินเลยฉันแกล้งเธอเนอะหวังว่าเธอจะได้ลองขคอะขนฉันแล้วตอนนี้ฉันเดือดที่เหลือฉันเร่้แล้วต้องทำยังไงใส่มเมนทอสลงไปในโคล่าแล้วกันนิกต้องชอบแน่ๆนิกดูนั่นสิ เยี่ยมบ้างตอนนี้ก็ต้องโดนแกล้งบ้างเ hey. oh, อ้าไม้เมื่อกี้ไม่มีอะไรเออเธอทำอะไรฉันเนี่ยเธอเล่าฉันเหรองั้นครั้งนี้เขาจะเป็นคนแรกเปิดพร้อมกันแล้วใช่ไหมเ <Yeah. S 1> จง๋งโอ้พิกซีแดงมันทั้งเผ็ดแล้วก็ร้อนแรงมากชอบไม่ดีเลยกับคนที่ได้ขอนจริงนะมันดูเหมือนกันสุดเหมือนขอนจริงด้วยเขาอยากลองเป็นคนแรกเหรอแล้วเขาเลี่ยตัด <S <S สินใจแล้วเขา อยากรู้จังเลยว่าคจะได้นะงั้นเธอเริ่มก่อนสินิกแตได้มันดูน่ากลัวมากแต่คำเล็กๆดีกว่าโอ้มันคือจอกกแลตฉันชองดีมากเสียงเป็นเลยแต่งั้นฉันก็ได้ของจริงสิไม่เอาอ่ะมันเผ็ดมากนี่ก็เป็นกันนี่ไหมให้ฉันกินพริกของนายแทนนะนายมันตะกะาจังฉันชอบพริกของฉันมาอร่อยมากๆอืม ใช่ถ้าพริกทั้งโลกเป็นแบบนี้ฉันพร้อมกินพริกไปตลอดชีวิตเลยตอนนี้ก็ตาเธอแล้วจูลี่เธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะเรียบกินแล้วเข้าฉันไม่อยากกินเลยอะนิกเอาไปเลยก็ได้ก็ได้ฉันจะกินมันถึงแม้ฉันจะไม่อยากกินก็ตามสงสารฉันเถอะแต่ฉันต้องแสบร้อนตลอดไปแน่แค่สัมผัสมันฉันก็กลัวแล้วเ้ออีกนานไหมเนี่ย ดี๋ยวฉันจะจบเรื่องนี้เองแบบนี้ค่อยดีขึ้นเราเข้าเลิบกินสฉันกำลังกินอยู่ไงตอนนี้ฉันทำให้มันจบจบไปซะละพิสูจน์ให้นายดูว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่างเห็นไหมฉันกินพริกหมดแล้วแค่นหนไม่กี่วิมันก็ไม่แย่นะไม่นะมันกำลังเกิดขึ้นแล้วเออโอ้เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองฉันจะเพิ่มซอสพริกตาบัสโกให้กับเธอมันต้องช่วยเธอได้น่นขอบคุณ มันคือสอนพิกนี่พระเจ้าเห็นว่ากันเดิมสิ่งนะ 1, 1> ฮะ <5. S 1> เธอเดนหลอยกันแล้วจูลี่เออฉันอยู่ในอวากาศนั้นเหรอเธอหายไปไหนเออช่างเถิดเดี๋ยวฉันรอเธออยู่ตรงนี้เออฉันจะรอแล้วการลงจอดไม่นุ่มนวลเลยแต่ฉันกลับมาแล้วเอาล่ะครั้งนี้ใครจะเปิดก่อนจูลี่ผู้หญิงได้เริ่มก่อนนะโอ้ว้าวเธอได้คินได้เซอร์ไพรส์ มันคือไข่ช็อกโกแลตเสียงเลยแล้วนึกได้อะไรโอเขาก็ได้ไข่ช็อกโกแลตเหมือนกันแปลกจังบางทีทั้งสองคนได้ช็อกโกแลตเหมือนกันก็ได้นะจูเลียรียบลองเล่วเข้าไม่มีปัญหามันดูน่ากินมากก่อนเอนเอาห่อให้หมดหรอย่างนี้เดี๋ยวเท่นนั้นอืมออกไปเลยโอ้ใกล้จะหมดแล้ว่อเทีนิกลืมไปเลยว่าหนาอยู่ตรงนั้นนะตอนนี้ในหัวฉันมีแต่เรื่องไข่คินได้เซอร์ไพรส์นะ งั้นตอนนี้เราก็มารองกันอืมอร่อยจังเลยแถมข้างใน,นยังมีขนมอยู่ด้วยสุดยอด <Okay. S 1> ต้องรีบลองไข่อันต่อไปแล้วแล้วข้างใน,นมีอะไรกันนะเอาวอะไรนี้ก็มีเยลี่หมีอยู่เ mm hmm. จ๋งไปเลย mm hmm. ฉันชอบกินเยนลี่มากมาก <Yeah. S 1> แข่มีได้กินช็อกโกแลตด้วย mm hmm. และในลูกนี้ละ โอ้มันเคอสุกร้านมอสทิสเซอร์สุดยอดโอ้จะ,จะกินให้หมดเดือนนี้เลยอร่อยจังอืใครจะรู้มันจะอร่อยขนาดนี้แม่จ๊านี่นายทำให้ฉันกลัวทำไมเนี่ยรียบลองไข่ของนายดีกว่าแทนที่จะจ้องฉันนะจริงด้วยฉันลืมไปเลยว่าฉันมีไข่เหมือนกันงั้นมันลองกันเลย มันเคือไข่ไก่จริงๆเอ้ยน่าเคิคข่แยเลยมีคนแกล้งฉันน่แน่ทำไมต้องใส่ในคินเดอร์ด้วยฉันไม่อยากกินแล้วแต่ฉันต้องกินให้หมดอ่ะมันน่าขยิรข่แย่จริงๆเออฉันรู้สึกแย่เร็วลายมากฮะส่วนฉันได้พัฒนากับช็อกโกแลตแสนอร่อยของฉันต่อฮีลกว่าอีกแล้วเจ๋งรับได้ด้วยนายอยากได้ช็อกโกชิไหม แต่ฉันไม่ให้เหรอเฮ้ยกินไข่ดิบกลับไปนะไม่ได้แต่ฉันนึกอะไรบางอย่างได้แล้วฉันจะเอาไข่ลูกหนึ่งไปวางที่จานของจูเลียฮะอีกลูกหนึ่งเฮ้ย <c oughs> hey, ทำไมฉันถึงได้ไข่ดิบเนี่ยเ <c oughs> นิกนายเป็นคนทำใช่ไหม <c oughs> ขอกันทีเอาไปเลยแล้วตอนนี้ใครจะหัวเราะกันละ่ะ ไม่มีทางฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทําไข่ดาวสุดเจ๋งฉันมีพรสวรรค์ด,ด้านการทำอาหารด้วยตอนนี้เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากนั้นตอกไข่ทั้งหมดลงในกระทะร้อนๆเยี่ยมมากแล้วเราจะได้ไข่ดาวที่อร่อยเลิศแบบนี้ฉันจะไม่แบ่งเธอสักครั้งออกไปเลยนะดูวนะว่าฉันทํำอะไรได้ มันกำลังจะมาแล้วเฮ้เธอทำอะไรเนี่ยเอยเอเธอทำลายสุดยอดพริกของฉันแล้วก็ไขยดาวด้วย <c oughs> เฮ้ตอนนี้ฉันก็กินไม่ได้แล้วด้วย <c oughs> ฉันขอเริ่มก่อนนะอ้อพริกแดงอะเออนี้มันเผ็ดสุดๆฉันไม่อยากกินมันเลย <c oughs> แค่นี้ก็เหงื่อแตกแล้วตาเธออ้อฉันได้ขนม ดั้งเซอร์ไพรส์มันเยี่ยมมากน่ากินมาอะราสุดๆ mm hmm. แบ่งฉันบ้างไม่กินพริกของเธอสิอ๋อ oh. ฉันต้องกินพริกจริง <No. S 1> ๆออะมันน่ากลัวม,มากต่อให้ินกับฉันอะไรก็ตามแต่ mm hmm. ตว่าห้าไม่กัดมันละ mm hmm. ใช่แล้วมันก็กินได้ว <Hey. What? S 1> ไม่แล้วเข้ากัดเข้าไป oh. ก็ได้สริบกิน นั่นเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะอ๋อตอนนี้ฉันเหมือนกรต้มน้ำร้อนๆเลยกลังเลือเป็นไฟ oh <no. S 1> ฉันต้องมอาผ่านแม่สุดพิเศษของฉัน <c oughs> อ๋อฉันเหมือนบางตอนพ่นไฟได้และข้างในฉันก็ลืกเป็นไฟ <c oughs> แดงยิ่งกว่าแดง <c oughs> ฉันต้องดืมมด่มอะไรสักอย่างแล้วโอ้ใช่แบบนี้ข้อยืนชั่วหมดหรือยังอ๋เยี่ยม แต่ฉันสกปรงหมดเลยไม่เป็นไรแค่ฉันก็อกแล้วเอาล่ะไมนะคินเดอร์ของฉันมลนรายหมดเลยเธอทำอะไรกับคินเดอร์เซอร์ไพรส์ของฉันเนี่ยโอ้จริงด้วยมีของเล่นสนใส่จังีอะไรนข้างไหนมาดูกันแล้วมันคือไข่คินเดอร์เล็กๆฉันชอบมันมากๆเธอหน้ารักเหมือนเด็กน้อยฉันคิดว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆฉันชอบช็อกโกแลตคินเดอร์เล็กๆแบบนี้มาก สุ่มลงไปในช็อกโกแลตให้หนากว่าเดิมขอฉันบ้างสิไม่ไม่มีทางนี่มันเคอกินเซอร์ไพรส์ของฉันใช้มันอร่อยมากแต่เธอไม่เข้าใจหรอกเฮ้มาเปิดพร้อมกันไหมโอ้น่าสนุกจังเลยเราได้ป๊อปปิ้งงั้นฉันจะลองก่อนฉันได้ป๊อปปิ้ที่เจ๋งมากแต่มันทำมาจากอะไรล่ะฉันไม่เข้าใจเลยมันแปลกมากต้องลองเล่นดูแต่ว่ามันกดไม่ลงอะ สงสัยจะว่าทำไมฉันก็ลงไปแรงมากโอ้อะไรกันมันเป็นรูเลยแต่ว่ามีกลิ่นหอมมากแถมยังรสชาติดีสุดๆนี่ไม่ใช่ป๊อปปิ้ธรรมดาแต่มันกินได้บางทีเขาฉันน่าจะกินได้เหมือนกันแต่มันกันไม่ได้เลย <Hey. S 1> แต่ถ้าด้านนี้ล่ะนอเข้าใจแล้วนี่มันคือป๊อปปิ้ธรรมดา <c oughs> แล้วก็ไม่มีรสชาติด้วย <c oughs> แต่ถ้าฉันจุ่มป๊อปปิ้ลงไปในช็อกโกแลตล่ะ นี่มันพิเศษมากความหวานของช็อกโกแลตกับเยลลี่มันเข้ากันอย่างสุดๆเลยสุดยอดสวยจังแล้วก็อร่อยด้วยนี่ขอช้นเล็กๆได้ไหมอ่ะนะแน่นอนว่าไม่ถ้าช้นแท้มันกับมันดีอ่ะงั้นมาลองเล่นกันซักหน่อยโอ้แต่ว่าฉันก็เลี้ยงได้แล้วถ้าฉันเทช็อกโกแลตลงไปในแม่พิมพ์นี้แล้วก็ไปแช่ในตู้เย็นเยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันแค่ต้องรอสึกน้อยแล้วฉันได้ป๊อปปิ้ช็อกแลตที่สวยที่สุดเยี่ยมช็อกแลตเช่แข็งมันเจ๋งมากน่ากินพิเศษไปเลยเอาใช่แล้วก็จุ่มมันในช็อกแลตแลวด้วยนะแล้วมันจุ่มเป็นอะไรมันดูกันมันต้องออาเป็นอะไรที่อร่อยแบบเกินบรรยายแน่ใช่แล้วแล้วดูสิมันเจ๋งมากอะไรหรอ ให้ฉันมั่งสินนะแน่นอนว่าไม่เสียใจจังเลยค่ะซื้อใหม่ป๊อปิดของเธอและฉันจะทำอะไรสักอย่างมันผ่อนคลายมากแ้ะสามารถเล่นกับมันได้ทั้งวันมันทั้งวิเศษและก็เพลื่อนจริงๆริงเอะเอาป๊อปิดของฉันขึ้นมานะนี่ไม่ไม่จะเล่นกับมันนะเอามาไม่โอ้มันขาดแล้วทำยังไงดีเราทำไมลงไป โหเซ็งสุดๆเลยเฮ้ฉ yeah. ันเล่นส่วนนี้ได้อยู่อ่ะเจ๋งใครก็สนุกได้นะใช่ฉันเล่นด้วยมันสนุกมักงฉันจะเปิดก่อนนะอ๋ไม่ฉันได้ข้าวโพดอ่ะต่อให้กินกับช็อกโกแลตมันก็ไม่อร่อยดีแล้วของเธอละฉันได้สครีมเยี่ยมเลยแต่ได้ข้าวโพดแต่ฉันแม่สตรีมให้เธอได้นะอยากได้มั้ยเธออยากกินรอเปล่า อยากซิ้แน่นอนฉันอยากกินเนาอ๋อฉันหลอนเล่นนะแน่นอนฉันไม่แบ่งไอศครีมให้เธอหรอกแต่ฉันจุ่มมันลงในช็อกโกแลตเดี๋ยวนี้เลยมันต้องเป็นไอศครีมกับช็อกโกแลตมันอร่อยมากสิ่งปิ๊งเลยนี่มันอร่อยจริงๆนะต่อไปจะเอามาสองอันแล้วก็จุ่มในช็อกโกแลตพร้อมกันเดียวอะไรจะดีกว่าไอศครีมหนึ่งอันล่ะกไอศครีมครบช็อกโกแลตสองอันไงนี่มันน่ากินมากฉันรักมัน อยากกินเหมือนกันนะฉันกินหมดแล้วล่ะแต่ว่ายังเหลืออีกไหม้แต่นี่แบ่งฉันบ้างสิกะไรขึ้นอ๋อใช่แล้วแบบนี้เลยสั่งฉมากเกินซีรีส์สุดท้ายของเธอได้ส่วนเธอก็แข่งอยู่ตรงนั้นเป็นนานนะส่วนฉันก็ได้สกินได้ช็อกแลตและก็อย่างมีความสุขเลยนี่มันน่ากินมากนี่มันดีสุดๆเป็นรสชาติที่อร่อยเกินบรรยาย แต่ว่าฉันทำเงินจากเธอดีอะเอาแล้วฉันคุณละลายเธอตอนนี้ได้เวลาที่ทำมันแล้วเพราะว่าฉันกินหมดอ๋อกล้าได้แค่กับฉันนะฮู้อาวไม่นะไอเทมของฉันอยู่ที่ไหนมันหายไปไหนเธอกินใช่มไหมงั้นตอนนี้กินข้าวโพดเลยสัโอเคแน่นอนฉันกินข้าวโพดตอนนี้มันดูไม่น่าจะถึงเท่าไหร่หลังจากกินซีกินงจาวอะไรไปแล้วอะแต่ไม่ล่ะมันน่าจะอย่างยิ่งดี แต่ฉันนึกอะไรออกแล้วฉันแค่ต้องเขย่บข้าวโพดแบบนี้แล้วก็จะได้อะไรนั่นเลรอฉันไม่ต้องการมันแล้วแต่มันข้าวโพดสิ่ต้องการจุ่มันให้อร่อยขึ้นแบบไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนแน่นอนมันจะเป็นป๊อบคอร์นแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะเจ๋งมันเป็นต้องเข้ามาในปากฉันเลยอะอร่อยมาก แล้วตอนนี้มันจะกลายเป็นอาหารจานเด็ดไม่ใช่แกป๊อปคอ <Okay. S 1> คนธรรมดาเท่านั้น oh. เพราะยังมีช็อกแลตจากน้ำุอีกด้วย <Yeah. S 1> ใช้กระบอยตั่ขึ้นมาอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ใถังเลอะเถอะ <Wow. S 1> และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ฉันจะกินป๊อปคอนช็อกแลตแสนอร่อยแล้วเยี่ยมมากอร่อยจัง uh huh. อะไรเหรอ uh huh. แบ่งฉันบ้างซีแค่นั้นเดียวก็ได้นะ okay. ฉันจะรับฉันรอรับอยู่แล้วเขาฉันรออยู่แล้วเขารับนะถ้าเธอรับได้มันก็เป็นของเธอนะอีกขออีกโอ้ยไม่อยู่จะทาเลยอย่าดึงนะออปั๊บคนฮอร์โมนเลยอ่ะแล้วก็ไม่ได้กินอะไรด้วยให้ตายเถอะตอนนี้ฉันขอปิดก่อนนะ กะคนละมันสวยมากแล้วเธอล่ะน่าสนใจจังเอ้ออยมันคือบลกโคลี่อะน่าคยกขี้แยสุดๆไม่อร่อยเลยซิกนิด <Yeah. S 1> ข,ข้กคนละที่รักของฉัน <c oughs> นี่ขอฉันบ้างสินะ <c oughs> <c oughs> ไม่มีทางจะดื่มเองให้หมดขวดเลย <c oughs> แต่ว่าฉันยังมีช็อกโกแลตด,ด้วยน <Yeah. S 1> ั้นจะผสมกันกับโค้กและช็อกโกแลตแล้วมันจะได้ค้กและช็อกโกแลต เพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ไหลออกมาจากขวดอ่ะอ่าฮะเอาม่นะมันหกหมดเลยอะไรกันเนี่ยตอนนี้นขุดกระบอหมดแล้วอ่ะแต่ว่ามาอะไรอย,อยู่ดีใช่มันอร่อยมากถ้าฉันระวังให้มากกว่านี้ก็คงจะดีแต่อย่างนี้ก็เจ๋งมากขอฉันจะทำส,สิได้ไหม <laughs> ไม่ไม่ไม่กินมาคลขอยอัวเสะ ก่นก็น่าเคยแย่แล้วบางทีชักแรกอาจจะช่วยได้แน่นอนมันเหม็นเขียวอยู่ดียังไงก็ไม่อร่อยให้ตายเถอะมันเป็นไปไม่ได้เลยทำงานฉันกินมากกว่าคำเดียวไม่ได้แล้วไม่พอกันทีขอบคุณฉันอิ่มแล้วเราทำแบบนั้นไม่ได้นะเรี่กินแล้วเขาฉันคงต้องทนกินมะเขือมนเหม็นกับช็อกโกแลตให้หมดสิ้นนะโออให้ตายดูสิออมันแย่มาก ฉันเขียวไม่ไหวแล้วฉันไม่อยากกลายเป็นถักเป็นเขียวโอ้ฉันรู้สึกแย่ยชนมัดเออเธอตลกจังโอ้ไม่นะจะเป็นลองพกกินตดหน้านะใช่เป็นพับเบอกโคลี่อะ